พี่ครับผมทำวิดีโอนี้มาเพื่อแนะนำวิดีโอชุดอยากดีทั้งหมดครับพี่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกก็คือจนถึงชุดที่สิบเจ็ดนั่นแหละเพื่อที่จะให้พี่ๆเนี่ยไม่พลาดประโยชน์ที่สำคัญจากการที่ผมเนี่ยพูดไม่ดีพูดไม่เก่งวิดีโอของผมเนี่ยมันนำเสนอได้ไม่ดีแต่ทั้งหมดมันจะเป็นรากฐานนะครับวิดีโอชุดอยากดีเนี่ยจะเป็นรากฐานของการที่ทำให้ตัวคนที่มาดูเนี่ยดีขึ้นทำให้กลุ่มคนที่มาดูเนี่ยดีขึ้นและจะนำไปสู่การทำให้ชุมชนสังคมบ้านเมืองก็คือประเทศชาติเนี่ยดีขึ้นแล้วมันจะส่งผลให้ทั้งโลกดีขึ้นปัญหาต่างๆเนี่ยจะค่อยๆลดลงนะครับส่วนสิ่งดีๆ ก็จะเพิ่มขึ้นโดยเริ่มจากหน่วยคนนี่แหละก็คือจะพัฒนาอะไรให้เน้นที่การพัฒนาคนโดยเจาะไปที่คนที่อยากจะพัฒนาก่อน ขอแนะนำเลยครับขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สิบห้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของข้อมูลขั้นพื้นฐานเพื่อให้ท่านไปหาคำตอบไปงอกคำตอบดีๆไปทดลองเองว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นส่วนขั้นที่สิบหกมันจะเป็นการบอกเลยว่าไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเริ่มจากตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะทำการบ้านแล้วเริ่มดีได้ด้วยตัวเองมันเป็นการดีที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องมันคือกำลังใจครับเวลาคนที่ดีขึ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ส่วนขั้นที่สิบเจ็ดมันจะเป็นลักษณะที่ว่าผมเองก็ไม่เก่งผมเองจะให้ไปทำอะไรอ่ะผมไม่เก่งทางด้านเทคนิคผมก็ทำไม่ได้หรอกแต่จะมี พี่ๆที่ทั้งเก่งดีและใจบุญเนี่ยอยู่มากอยู่แล้วครับพี่เชิญชวนท่านให้ท่านมาร่วมให้กำลังใจพวกเราแบบแสงสว่างที่มาจากทุกทิศทุกทางมันเป็นโอกาสที่เปิดกว้างพี่ที่จะทำให้คนที่อยากดีดีได้จริงกลุ่มคนที่อยากดีดีได้จริงชุมชนสังคมและบ้านเมืองเนี่ยมีแบบอย่างดีๆผู้คนในโลกมีแบบอย่างดีๆให้มองเห็นว่าคนเราสามารถใช้ชีวิตร่วมใช้ชีวิต ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปบ้านเมืองก็จะดี ทั้งปวงมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นถามว่าดามธีรธรรมานุษย์เนี่ย จะต้องเก่งทั้งหมดไหมไม่จำเป็นพี่พึ่งพากัน คนเราพึ่งพากันคนเราร่วมมือกันทำให้สิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ผมถึงเรียนว่าอยากให้ไปดูครับพี่อยากให้ไปดูถ้าสมมติว่าพี่เนี่ยรู้สึกว่าหนึ่งถึงสิบห้ามันเยอะไปก็ไปดูสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็ได้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสโอกาสและประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นประโยชน์และโอกาสไม่ใช่ว่าพี่มาดูวิดีโอแล้วจะมีเงินโอนเข้าบัญชีพี่อันนี้ไม่เกี่ยวนะมันไม่ใช่ประโยชน์อย่างนั้นวิดีโอของผมที่ทำนี่ก็คือคนฟังฟังซ้ำจดแล้วไปลอง ลองแล้วรู้ได้เองรู้ได้เองแล้วเลือกแล้วไปต่อได้เองสร้างประโยชน์ ต่อเนื่องได้เอง เออเห็นประโยชน์ บอกเป็นข่าวเป็นกระแสมีพี่ที่เก่งที่ใจดีมาร่วมกันสร้างเครื่องมือมารองรับคนที่อยากดีสร้างการพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มต่อไปขอบคุณมากครับไปดูนะครับสวัสดีครับ